ถือว่าฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับต้นด้วยคร
ขอบคุณครับ
ับ
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยไม่เจอกันสักพักใหญ่เลย
สักพักใหญ่เลย
นั่นน่ะสินะ
ครับ
โอ้เหมือนเอากีตาร์ออกไปนี่เหมือนปลดแอกกันนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเชิญมาตรงกลาง
โล่งขึ้นเยอะ
ได้เข้ามาใกล้ชิดอยากทำอะไรก็ได้นะฮะ
เวทีหน่อยดีกว่า
ฮะ
ครับผม
ผมจริงผมอยากเดินไปถึงข้างหลังเลยนะเนี่ย
ป้าพาไปเลยแล้วกัน
ฮะ
เชิญเลยแล้วกันฮะ
ป้าป้าพี่ต้น
ได้ป่ะฮะผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน
ไปป่ะเบิร์ต
อะไรนะฮะ
อื่นเดี๋ยวคนอื่นเขารอนานเดี๋ยวคนอื่นเขารอนาน
อ๋อ อ่ะ
อันนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่า
แค่ได้แค่ได้มาเห็นหน้ากันวันนี้ก็โอเคแล้วดีใจแล้ว
นี
เอ
๊
นะถือว่ามาเป็นศิลปินเปิด The Seed Show ของเราเลย
ครับผม
ครับ
นะครับ
อ้าวไม่ใช่ดีเจซีดเปิดแล้วครับ
อะไรนะฮะดีเจซีดไม่ใช่ศิลปินฮะ
ของผมนี่อุ่นเครื่องครับอุ่นเครื่องก่อนไง
เอาละฮะ ผมเห็นมาเต้นแบบขั้นหงขั้นหูอะไรเงี้ย
ดี <laughs> ไม่ใช่ศิลปินแต่ว่าคล้ายๆเฉยๆ
แล้วแล้ว target มากเลยนะกรี๊ดกรี๊ดกันแบบว่าลุงนี่เราเอาเพลงแบบว่าตับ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 มาเล่นบ้างดีกว่า นะฮะ
เออ
อาจจะชอบ
ก็ไม่
เออ
กัน
ไม่รู้ไงถ้าเกิดบอกว่าชอบก็จะได้เล่นไง
เอาละฮะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้า
นะ
แล้วทำไมพี่ต้นไม่เล่นบ้างเมื่อกี้
ผมไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามาแนวนี้กันอ่าเราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห
อ่านะครับ
เอ้า
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเดี๋ยวให้ทักทายชาวขอนแก่นแล้วก็ชาวซีทั้งประเทศที่ฟังทางบ้านอยู่ครับ
ขอนแก่น สวัสดีเจ้านะครับชาวขอนแก่นนะอ้าว
เจ้าเลยเหรอพี่
ไม่ใช่อ่ะนั่นเหนือฮะ
เอาละเหนือแล้วฮะ
เหนือฮะ
นั่นเหนือครับ
เป็นคนเหนือไงก็ขอนแก่นเขาพูดภาษาอะไรกันก็พูดภาษาปกติใช่ไหมฮะ
ก็ พูดภาษาอะไรนะครับ อีสานอ่ะอีสาน
อีสาน
ภาษาอีสาน
หน่อยพี่ต้น
อีสานเขาพูดว่าไงฮะ ฉันรักเธอเขาพูดว่าไงฮะ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
ค่อยรักเจ้า
ข่อยรักเจ้า
คอยฮักเจ้าไงอ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
่า
ไม่ใช่เอาจริงๆแม่ผมว่าพี่ต้นนะพูดได้อยู่แล้วแต่พี่ต้นแอปอ่ะ
ฮะ ไม่ได้
เออแอปอ่ะเฮ้ยพี่ต้นบอกความจริงก็ได้นะ
ไม่ได้แอปจริง ฮะ
เออ
เออ
นะ
I love you ภาษานอกใช้บอกรัก
ฮะ
ครับ
ถ้ายากนักภาษาจีนว่าไอ้นี่
มาแล้ว
คอยฮักเจ้าภาษาลาวก็เท่ดีแต่วันนี้ภาษาไทยฉันรักเธอ
เออ
โอ้
เออ
ย
เออชอบนะเนี่ยชอบนะเนี่ย
อ่า
เจออย่างนี้นี่อายเลยเนี่ย
มาแนวนี้ก็ไม่บอกเราจะได้ขนมาแบบว่า
หนักๆเอาให้
เยอะเยอะเลยอ่ะ
ผลมาเต็มเลยฮะ
เอาเอาให้หลังหักเลยนะ
อยู่อยู่ในบ้านอีกเยอะเลยอ่ะ
อ่ะมา
อ่ะ
ฮะ
มากลับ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 มาเรื่องเพลงครับ
ครับผม เรื่องเพลงครับก็วันนี้ก็มีนำมาร้องกันเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะรสชาติความรักนะครับผม
อัลบั้ม ซิงเกิลก่อน
ครับผม
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนวันนี้เห็นทุกคนสนุกไปด้วยกันผมก็ดีใจมากฮะ
ฮะ โอ้โห
ครับผม
พูดถึงเพลงนี้หน่อยมาพี่
ได้ฮะ
เออ
อ่ะจัด
ความเป็นมาเป็นยังไง
เออไปเจออะไรมา
จริงๆเพลงรสชาติความรักนี่คือเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มอัลบั้มสองเลยเพราะว่า
ครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาปีที่กว่าๆนี่คือผมหายไปไปเล่นละครไปอะไร
หายไป อืม
ร้องเพลงก็เลย fade ไว้ก่อน
อืม
ปีนี้ก็เลยกลับมาเต็มตัวครับคือได้
ครับ
ครับ
ทำเองอัลบั้มนี้เต็มที่เลยเพลงนี้ก็เลยแต่งแต่งแต่งเองด้วยแล้วก็
ฮะ
ฮะ
อีกหลายๆเพลงต่อมาถ้ามีปล่อยออกมาเดี๋ยวคงได้ได้ฟังกันเองครับ
ก็ได้ติดตามกัน
เอ้ยผมผมเคยสัมภาษณ์พี่แล้วใน C Space
ที่ไหนฮะ ซีสเปซ
C Space ครับ .a .th นะ
ครับ
อ่าถามว่าไงบ้างเบิร์ต
ครับ พี่ต้นบอกว่าเนี่ยเพลงนี้เนี่ยรสชาติความรักมันเป็นรสชาติของชีวิตรักถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ฮะมันเป็นยังไงบ้างผมอยากให้พี่อธิบายความหน่อย
เออ แบบ อธิบายหน่อย
รสชาติรสชาติของต้นเหรอ
อ่า
ก็
เผ็ดเผ็ด
ไม่ใช่เป็น
เปรี้ยว
ขมไหม
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ๆน้ำเปล่าเลย
ทำไมเป็นน้ำเปล่าวะปกติก็ต้องมีรสชาติ
ถึงไม่มีรสชาติแต่มันขาดไม่ได้ฮะ อ่า เป็นน้ำเปล่า
ดูดูดู
โอ้ชอบนะเนี่ยชอบ
ได้ข่าวหน้ามาใหม่นี่เดี๋ยวให้เตรียมมุกมาเยอะ
เออเดี๋ยวให้
เออเนี่ยผม
กว่านี้นะ
มาอีกเยอะ
ผมขนมาเยอะเลยนะ
เดี๋ยวให้แบกมาเลย
จริงๆแล้วรสชาติความรักคือเราเปรียบมุมมองของชีวิตคนทุกคนเนี่ยอาจจะมีปัญหากันได้อยู่แล้วเป็นธรรมดา
ครับ
ครับ
อย่าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติความรักดีกว่าอย่าให้ทะเลาะกันเลยรักกันไว้ดีกว่านะฮะ
อืม ครับนี่
เข้าใจกันมากขึ้นทุกคนในที่นี้ก็อยากให้รักกันไว้
นะ
จะได้รักๆกันนะครับ
นะฮะ ครับผม
ครับผม
นะฮะ
ก็ติดตามฟังกันได้ครับรสชาติความรักของพี่ต้นนะครับ
วันนี้ขอบคุณ Seed Show มากนะฮะ
โอ้
ได้มีโอกาสได้มาร่วมมันกันกับชาวขอนแก่นนะฮะแก่นเซียวเปรี้ยวซีด
ครับผม
อย่าเพิ่งไปพี่ต้น
ฮะได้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 
<laughs> ทิ้งท้าย
ขอบขอบขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณไว้ก่อน
อ่ะขอบคุณด้วยก่อนทิ้งท้ายทิ้งท้ายฝากก่อน
ทิ้งท้ายก่อนอ่ะให้ฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ฝากผลงานนะครับ
มีอะไรเอาให้หมดเลยครับ
ครับ ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงซิงเกิลที่สองจะมาเมื่อไหร่
เออเออเออเบอร์โทรศัพท์อะไรอะไรก็เอาให้หมดเลย
เยอะไปเยอะไป
เออ
ก็รสชาติความรักแล้วกันเมื่อกี้นี้เพลงล่าสุดเลยเพราะเพราะตอนนี้มีอยู่เพลงเดียว
ครับ
บ้าทำไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
เพลงอื่นเพลงอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆทยอยปล่อยออกมาเพราะเพลงนี้ผมว่ายังยังติดอันดับอยู่นะที่ซีด
อ่า
เออ
ก็ยังติดอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังติดอยู่
อ่า
ครับ
กำลังก็ยังยังไม่อยากจะเบียดเพลงตัวเองนะฮะ
ทิ้งช่วงไว้ก่อนทิ้งช่วงไว้ก่อน
พูดดูดีพูดดูดี
ดูดีอ่ะ
ไม่
จริงๆจริงๆเพลงมันยัง
พี่ต้น
คนอะไรเนี่ย
ไม่เสร็จ กำลังอยากจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อคนฟัง
เออ
ครับ
ทุกคนนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆชาวขอนแก่นแล้วก็ทางบ้านด้วยยังไงก็รอติดตามกันด้วยละกันใครอยากมา
ครับ ครับ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็ต้อนครับ
เออ
T O L นะครับ T O L ตัวใหญ่ครับเข้ามา
ครับ
search ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love นะฮะ
นี
นี่่
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ขนาด
มีท่ามีท่า
ฮะ
ใช่ก็กดไลค์
ชอบชอบก็กดไลค์
เอ้ย อ๋อโทษโทษครับ
ชอบ โอ้โห
ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love
เอ
เ
เออ
อ
ออ
เฮ้ยผมอยากรู้มากซ้อมเต้นกันนานไหมฮะเพลงเปิด
วันเดียวครับวันเดียวครับวันเดียว
วัน
วันเดียววันเดียวจริง
มันเต้นออกจาก inner จริงๆใช่ไหมฮะแต่ละเพลงนี่ผมโอ้โห
วันเดียววันเดียว inner เลยฮะ
ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยฮะ
ครับ ครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับพี่ต้นคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณมากครับพี่ต้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดินไปส่งพี่ต้น
ครับผม
ฮะ
พี่ต้นครับมืด
ไม่ต้องเดินไปส่งด้วยเดี๋ยววิ่งไปข้างหลังทำไงอ่ะ
ระวังระวังตกบันไดไง
ใช่ไหม
เออ
นะฮะโอ้โหเป็นศิลปินที่คนแรกมาที่ทำผมก็สะอึกเลยนะ
สะอึกเลยใช่ไหม
ซีดมากเลยแก่นมากเลยอ่ะ
ฮะนี่ก็แบบสไตล์แก่นๆมาเลย
ใช่ไหม เราเปิดหัวด้วยศิลปินสุดแก่นกันมาแล้ว
วันนี้เราเราชื่ออะไรนะแก่น
เสียว
เปรี้ยว
ซีด